สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการกรุงธนบุรีไทม์กันอีกครั้งหนึ่งครับ จากการที่ได้มีการประกาศแบ่งโซนการแข่งขันศึกฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ทีมกรุงธนบุรี เอฟ ซี ของเราก็ยังอยู่ในโซนภาคกลางและตะวันตกเช่นเดิม และสำหรับในโซนของพวกเราครับก็แบ่งออกมาเป็น สิบสาม ทีมด้วยกัน
บอลลีกลีกภูมิภาคดิวิชั่นสอง
วันนี้เรามาสรุปข้อมูลเบื้องต้นและข่าวสารเล็กๆน้อยๆของแต่ละทีมกันครับ
พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจ อุ้มชูฟุตบอลลีกไทย
มาเริ่มกันที่ทีมแรกกันเลยครับ นั่นก็คือทีมกรุงธนบุรี
สปิริตเกิดก่อนที่ใจ
เอฟซี ของพวกเรา ซึ่งจบอันดับที่สิบในฤดูกาลที่แล้ว
มือจับมือสร้างมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่บอลลีกภูมิภาคไทยบันไดของคนมีฝันบอลลีกภูมิภาคไทยบันไดของคนมีฝัน
ก็ได้ทำการเปิดตัวชุดซ้อมในแบรนด์ เคที เอฟซีไปแล้วในแมตช์ที่เจอกับชลบุรี เอฟซีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา และจะทำการเปิดตัวชุดแข่งขันในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นนั้นยังคงเก็บเป็นความลับ แต่ก็มีการเปิดเผยออกมาในสื่อทั้งภาพนิ่งและวิดีโอในช่องเคทีเอฟซี
ปรบมือดังๆให้ทีมรักสุดใจในวันที่มีชัยสู้รบหัวใจที่ห้าวหาญ
ทีวี และก็ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บใดๆยกเว้นเจ้าก๊อตครับชัยพัฒน์รัตนตนังพงศ์
มีรอยยิ้มเป็นกำลังใจ
ที่ได้ทำการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าหัวเข่า
แฟนพันแท้และถึงไหนถึงกัน
แต่ตอนนี้เจ้าตัวนั้นก็กลับมาลงเกมกับทีมได้แล้ว ส่วนในเรื่องของนัดเหย้านั้นยังคงใช้สนามเดิมที่มมหิดลศาลายา
ฟุตบอลสร้างคนสร้างฝันเชียร์ลูกเชียร์หลานมาเชียร์ทีมของเรา
และยังคงทำการถ่ายทอดสดทุกนัดที่ทำการแข่งขัน
เชียร์ลูกเชียร์หลานมาเชียร์ทีมของเรา บอลลีกลีกภูมิภาคดิวิชั่นสอง
มาต่อกันที่ทีมเกล็กคูลูกทัพฟ้าปทุมธานี เอฟซี ซึ่งจบอันดับที่สามในฤดูกาลที่แล้ว
พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจ
โดยในขณะนี้ได้ดึงตัวผู้รักษาประตูจากแบงคอกยูไนเต็ด
อุ้มชูฟุตบอลลีกไทย
กองหลังจากพะเยา เอฟซีตราด เอฟ ซี แอร์ฟอร์สเอ วีเอและอดีตทีมชาติอินเดีย
สปิริตเกิดก่อนที่ใจ
ส่วนกองกลางก็มีครับจากอยุธยาเอฟซี
มือจับมือสร้างมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่บอลลีกภูมิภาคไทยบันไดของคนมีฝัน
ปีกจากเกาหลีใต้ และกองหน้าที่เป็นตัวทีเด็ดจากแคเมรูนและเป็นอดีตนักเตะของทีมแฮร์ธ่าเบอร์ลินในเยอรมนี
บอลลีกภูมิภาคไทยบันไดของคนมีฝัน
แล้วก็ยังมีการยกเลิกเบอร์ สิบสอง ให้กับแฟนคลับของทีมเกล็กคูอีกด้วย และตอนนี้ครับเกล็กคูยังมีการจัดลีกเกล็กคูลีกคัพ สองพันสิบสี่ Opening ซึ่งเปิดให้ประชาชนทุกคนครับ
วันที่แพ้ก็ไม่ต้องเสียใจเธอจะไม่เดียวดายเราจะเคียงข้างกัน
และทุกรุ่นอายุร่วมลงทำการแข่งขัน โดยจะเริ่มในวันที่สิบแปดมกราคมนี้
วันนี้สู้เขาไม่ได
ทางด้านของเพชรบุรี
้
เอฟ ซีครับซึ่งจบอันดับที่เจ็ด
แต่พรุ่งนี้ยังมีแสงตะวัน
ในฤดูกาลที่แล้ว เพชรบุรี เอฟซีของโค้ชสมชายมากมูลก็ได้ทยอยคว้าตัวนักเตะใหม่
เพื่อใจของเราได้มีภูมิต้านทาน วันนั้น
มีทั้งอดีตกองกลางจาก
ชัยชนะจะมา
ที โอที
วันนั้น
อดีตกองหน้าจาก ที ที เอ็ม เอฟซี
ชัยชนะจะมา
ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีจากสุรศักดิ์มนตรี
ฝันให้ไกล
และกองหลังจากแบงคอกยูไนเต็ด
และไปให้ถึง
ซึ่งอยู่ในชุดแชมป์แม่โขงคัพปีสองพันสิบสาม
ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อฝันที่ยิ่งใหญ่
รวมทั้งอดีตนักเตะทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสองจากบางกอก เอฟซี และก็ได้วางโปรแกรมฟิตเนสและโปรแกรมการฝึกซ้อม
ให้สมศักดิ์ศรีสุภาพบุรุษลูกหนังไทย
รวมทั้งเกมอุ่นเครื่องไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วด้วย
แพ้ชนะมีให้อภัย
แถมยังเปิดเว็บบอร์ด ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอทเพชรบุรีเอฟซีดอทเน็ต
ประกาศศักดาให้ระเบือลือไกล
สแลชเว็บบอร์ด ให้แฟนคลับทุกคนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน
ตำนานบอลไทยตำนานบอลลีกตำนานบอลไทยตำนานบอลลีกลีกภูมิภาค
ส่วนเว็บไซต์หลักของเพชรบุรีเอฟซีนั้นจะเปิดให้บริการในอีกหนึ่งสัปดาห์ มาต่อกันที่ ฟุตเทราซีเคอร์ เอฟ ซี ครับ ซึ่งจบอันดับที่สี่ในฤดูกาลที่แล้ว ก็ได้ย้ายแฟนเพจของสโมสรอย่างเป็นทางการไปที่ Seeker Football Club Official โดยแยกทางกับพันธมิตรเดิมอย่างฟุตเทราเรียบร้อยแล้ว โดยใช้ชื่อทีมในฤดูกาลนี้ว่า Seeker เอฟ ซี ส่วนรังเหย้าใหม่นั้นก็ได้เปลี่ยนไปที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยการไปโยกใช้สนามกีฬาคลองจันทน์ย่านบางกะปิ เป็นรังเหย้าใหม่ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ แทนที่สนามเดิมที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลคลองหก
บอลให้ไกล แล้วไปให้ถึง
ทางด้านของโค้ชไพโรจน์พ่วงจันทร์ครับเพิ่งเรียกนักเตะเข้ามาซ้อมแบบเต็มทีมเมื่อวันที่
บอลให้ไกลแล้วไปให้ถึงรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อฝันที่ยิ่งใหญ่
เจ็ดมกราคมที่ผ่านมา โดยโค้ชเผยว่ายังต้องเรียกความฟิตกันอีกยกใหญ่
ให้สมศักดิ์ศรีสุภาพบุรุษลูกหนังไทย
แต่ยังคงมั่นใจในตัวผู้เล่นชุดเดิมครับว่าจะทำผลงานได้ดีสำหรับ Seeker เอฟซี
แพ้ชนะมีให้อภัย ประกาศศักดาให้ระเบือลือไกล
สำหรับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดซึ่งจบอันดับที่ห้าในฤดูกาลที่แล้วเพิ่งจัดคอนเสิร์ตใหญ่ไปเมื่อห้ามกราคมที่ผ่านมาครับ
ตำนานบอลไทยตำนานบอลลีกตำนานบอลไทยตำนานบอลลีก
โดยมีวงคาราบาวเป็นพระเอกของงาน
ลีกภูมิภา คบอลลีกลีกภูมิภาคดิวิชั่นสอง
ทั้งนี้ก็เพื่อหารายได้ให้มอบให้สโมสรฟุตบอลเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดทั้งหมดเพื่อใช้ในการสู้ศึกฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองในปี
พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจ
สองพันสิบสี่ โดยโค้ชประเสริฐช้างมูลครับในฤดูกาลนี้
อุ้มชูฟุตบอลลีกไทย
ก็ยังคงใช้ตัวผู้เล่นที่เป็นเด็กท้องถิ่นเกือบยกทีม
สปิริตเกิดก่อนที่ใจ
และได้วางคิวอุ่นเครื่องกับยอดทีมจากประเทศไทยครับ
มือจับมือสร้างมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่บอลลีกภูมิภาคไทยบันไดของคนมีฝันบอลลีกภูมิภาคไทยบันไดของคนมีฝัน
นั่นก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่สิบแปดมกราคม สำหรับราชประชา บี ที ยู ครับจบอันดับที่หกในฤดูกาลที่แล้ว มาในฤดูกาลนี้ยังไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวมากมายเท่าไหร่ แต่เนื่องจากเป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์และประสบการณ์ในการค้าแข้งมากมาย จึงทำให้ประมาทไม่ได้ ซึ่งในเลกแรกในปี สองพันสิบสาม ทำผลงานได้ดีครับ แต่มาผ่อนลงในช่วงเลกที่สองในช่วงท้ายฤดูกาล พลาดการไปแชมเปี้ยนลีกอย่างน่าเสียดาย ในด้านตัวผู้เล่นถ้ายังคงยึดชุดเดิมอยู่มีลุ้นแน่ บวกกับการเสริมตัวที่ดี และไม่เกิดข้อผิดพลาดกันในทีมเอง โอกาสทำผลงานได้ดีนั้นมีมากเลยทีเดียว
บอลลีกลีกภูมิภาคดิวิชั่นสอง
ในส่วนของสนามใหม่ของทีมก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์เต็มที เหลือเพียงแต่ติดเครื่องปรับอากาศตามห้องต่างๆ
พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจ
และเก็บรายละเอียดอื่นๆเล็กๆน้อยๆเท่านั้น
อุ้มชูฟุตบอลลีกไทย
มาต่อกันที่สมุทรสาคร เอฟซีซึ่งจบอันดับที่แปดในฤดูกาลที่แล้ว
สปิริตเกิดก่อนที่ใจ
ได้โค้ชคนใหม่อย่างชยพลคชสารจากศุลกากรยูไนเต็ดมาเป็นกุนซือ
มือจับมือสร้างมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่บอลลีกภูมิภาคไทยบันไดของคนมีฝันบอลลีกภูมิภาคไทยบันไดของคนมีฝัน
และได้ทำการเสริมตัวผู้เล่นมากมายครับโดยเป็นกองหลังจากศุลกากรยูไนเต็ด กองกลางตัวรับจาก Air Force United และตัวผิวสีที่เคยร่วมทีมกับ บี อี ซี เทโร และบางกอก เอฟ ซี กองกลางจากพัทลุง เอฟ ซี และมีริมเส้นผิวสีจากอุดรธานี
ปรบมือดังๆให้ทีมรักสุดใจ
เอฟซี และศุลกากรยูไนเต็ด
ในวันที่มีชัยสู่ฮกหัวใจที่ห้าวหาญมีรอยยิ้มเป็นกำลังใจ
และได้กองหน้าจากเกษมบัณฑิตมาอีกหนึ่งราย สำหรับสมุทรสาคร เอฟ ซีครับก็ได้ประกาศรายชื่อในปี สองพันสิบสี่ อย่างเป็นทางการออกมาแล้วที่แฟนเพจสมุทรสาคร
แฟนพันธุ์แท้และถึงไหนถึงกัน
เอฟซี และก็ยังจับมือเป็นพี่น้องกับทีมมหาชัยยูไนเต็ด
ฟุตบอลสร้างคนสร้างฝันเชียร์ลูกเชียร์หลานมาเชียร์ทีมของเรา
ทีมในศึกชิงถ้วยพระราชทานประเภทคอควายอีกด้วย
เชียร์ลูกเชียร์หลานมาเชียร์ทีมของเรา
ต่อมาเป็นสิงห์บุรี เอฟ ซี ครับซึ่งจบอันดับที่
บอลลีกลีกภูมิภาคดิวิชั่นสอง
สิบในฤดูกาลที่แล้ว ก็ได้ทำการเปลี่ยนโลโก้ใหม่จากของเดิมโดยการโหวตในแฟนเพจ Facebook ของทางสโมสร
พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจ
และเปลี่ยนฉายาจากนักรบบางระจันเป็นนักสู้บางระจัน
อุ้มชูฟุตบอลลีกไทย สปิริตเกิดก่อที่ใจ
ส่วนเป้าหมายในทีมปีนี้ครับก็ขอติดหนึ่งในห้าอย่างชัดเจน
มือจับมือสร้างมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่บอลลีกภูมิภาคไทยบันไดของคนมีฝัน
และสปอนเซอร์ที่เข้ามาบริหารก็ได้ทุ่มงบประมาณมากที่สุด เท่าที่สโมสรสิงห์บุรี เอฟซีนั้นเคยมี
บอลลีกภูมิภาคไทยบันไดของคนมีฝัน
ทางด้านโค้ชประเชิญตระกูลเจริญครับรู้แล้วว่านักฟุตบอลทุกคนนั้นต้องมีความเป็นมืออาชีพ จึงทำให้ไม่เก็บนักฟุตบอลที่ไม่มีความเป็นมืออาชีพไว้ในสโมสรแน่นอน หัวหินซิตี้ทีมที่จบอันดับที่เก้าในฤดูกาลที่แล้ว
วันที่แพ้ก็ไม่ต้องเสียใจเธอจะไม่เดียวดายเราจะเคียงข้างกัน
โดยผู้เล่นตัวหลักๆนั้นยังคงอยู่กับทีม และได้ผู้เล่นที่มีคุณภาพมากมายหลายคนตั้งแต่ผู้รักษาประตูไปจนถึงศูนย์หน้า
วัน นี้สู้เขา ไม่ได้ แต่พรุ่งนี้ยังมีแสงตะวัน
ตัวผู้เล่นส่วนใหญ่นั้นที่มีการเสริมเข้ามามาจากทีมเชียงใหม่
เพื่อใจของเราได้มีภูมิต้านทาน
เอฟซี และยังมีผู้เล่นชุด
วันนั้น
ยู ยี่สิบจากประเทศกาน่า
ชัยชนะจะมา
ผู้รักษาประตูชาวญี่ปุ่นจาก
วันนั้น
ที ที เอ็ม เอฟซี เข้ามาอีกด้วย
ชัยชนะจะมา
การทำอะคาเดมี่ของทีมนั้นเริ่มมีบทบาทมากขึ้นโดยมีการจัดแข่งขันเพื่อเฟ้นหาเยาวชนของทีมอย่างต่อเนื่อง
ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึง ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อฝันที่ยิ่งใหญ่
และได้มีการจัดกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์กันในทีมเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ให้สมศักดิ์ศรีสุภาพบุรุษลูกหนังไทย
สำหรับทีมน้องใหม่อย่างวิทยาลัยราชพฤกษ์ซึ่งได้มาอยู่ร่วมโซนภาคกลางและตะวันตกกับทีมกรุงธนบุรี
แพ้ชนะมีให้อภัย ประกาศศักดาให้ระเบือลือไกล
เอฟซี วันนี้เรามีสถิติในการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทขอเมื่อปีที่ผ่านมามาให้ทราบกันครับ
ตำนานบอลไทยตำนานบอลลีกตำนานบอลไทยตำนานบอลลีก
โดยในนัดแรกเอาชนะมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีลพบุรีไปสองประตูต่อสี่ และต่อมาเอาชนะมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมไปสองประตูต่อหนึ่งและก็เอาชนะสพลวิทยาเขตกรุงเทพไปหกประตูต่อศูนย์ ต่อมาก็ชนะกรมสวัสดิการทหารบกไปสามประตูต่อศูนย์ และก็เสมอกับบ้านค่ายยูไนเต็ดครับสองประตูต่อสองแต่ว่าดวลจุดโทษแม่นกว่าเอาชนะไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหก และในนัดชิงชนะเลิศครับก็แพ้ เจ ดับเบิลยู Group ไปสองประตูต่อหนึ่ง ทางด้านของ เจ ดับเบิลยู บี ยู เอฟ ซี ทีมแชมป์ฟุตบอลถ้วยพระราชทานประเภทขอไข่เมื่อปีที่ผ่านมา
แล้วไปให้ถึง ฝันให้ไกล
เป็นอีกหนึ่งน้องใหม่แต่หน้าเก่าในศึกฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่นสอง
แล้วไปให้ถึงรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อฝันที่ยิ่งใหญ่
ซึ่งได้มาอยู่ร่วมโซนภาคกลางและตะวันตกกับทีมกรุงธนบุรี
ให้สมศักดิ์ศรีสุภาพบุรุษลูกหนังไทย
เอฟซี วันนี้เรามีสถิติในการแข่งขันที่ผ่านมาของเขามาฝากคุณผู้ชมกันครับ
แพ้ชนะมีให้อภัย ประกาศศักดาให้ระเบือลือไกล
โดยในนัดแรกในฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทขอเอาชนะทีมมธนบุรีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
ตำนานบอลไทยตำนานบอลลีกตำนานบอลไทยตำนานบอลลีกลีกภูมิภา
และเอาชนะบ้านค่ายยูไนเต็ดไปสี่ประตูต่อศูนย์ เอาชนะมูลนิธินวมราชานุสรณ์ไปเจ็ดประตูต่อสอง
คบอลลีกลีกภูมิภาคดิวิชั่นสอง
แพ้ให้กับสโมสรพัทยาเอฟซี ไปหนึ่งประตูต่อสอง
พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจ
แต่สโมสรพัทยา เอฟซีถูกปรับแพ้ครับเนื่องจากส่งนักเตะผิดกฎ
อุ้มชูฟุตบอลลีกไทย
และก็มาเอาชนะสมาคมกีฬาบางปะกงในนัดรองชนะเลิศไปสองประตูต่อหนึ่ง
สปิริตเกิดก่อที่ใจ
และก็มาเอาชนะวิทยาลัยราชพฤกษ์ไปสองประตูต่อหนึ่งในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทขอ
มือจับมือสร้างมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่บอลลีกภูมิภาคไทยบันไดของคนมีฝันบอลลีกภูมิภา ไทยบันไดของคนมีฝัน
ทางด้านของนนทบุรี เอฟ ซี ครับจบอันดับที่ สิบสอง จากโซนกรุงเทพและภาคกลางในฤดูกาลที่แล้ว มาในฤดูกาลนี้ก็ได้มาอยู่ร่วมโซนภาคกลางและตะวันตกกับทีมกรุงธนบุรี เอฟ ซี โดยทางด้านนนทบุรี เอฟ ซี ครับจับมือเป็นพันธมิตรกับเยาวชนของสโมสรเพื่อนตำรวจ ทีมในศึกไทยพรีเมียร์ลีก และได้ให้วรพันธ์ตุ่นต้นครับอดีตกุนซือคนเก่งที่พาลูกอีสานการบินไทย ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลที่แล้วคุมทัพสู้ศึกดิวิชั่นสองในปีนี้ ซึ่งในฤดูกาลก่อนครับทีมนนทบุรี เอฟ ซี ก็ได้จับมือกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดมาแล้ว
บอลลีกลีกภูมิภาคดิวิชั่นสอง
นับได้ว่าเป็นการจับมือกับทีมใหญ่ๆในทุกฤดูกาลเลยทีเดียวสำหรับนนทบุรี
พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจ
เอฟซี ทางด้านโกเบล็กที
อุ้มชูฟุตบอลลีกไทย
ดับเบิลยูดี เอฟซี ครับจบอันดับที่ สิบสาม ในฤดูกาลที่แล้ว
สปิริตเกิดก่อที่ใจ
โดยต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์ใหญ่ๆของทางสโมสรครับโดยการดึงเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนเข้ามาเป็นที่ปรึกษา
มือจับมือสร้างมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่บอลลีกภูมิภาคไทยบันไดของคนมีฝันบอลลีกภูมิภาคไทยบันไดของคนมีฝัน
และทางผู้จัดการทีมก็ได้ออกมาให้ความมั่นใจกับแฟนคลับว่า ถึงแม้ว่าทีมจะจบอันดับสุดท้าย แต่ก็ได้เล่นในฟุตบอลดิวิชั่นสองปี สองพันสิบสี่ อย่างแน่นอน เพราะตนได้ยื่นแผนการทำทีมให้ทางสมาคมเรียบร้อยแล้ว และมั่นใจว่าจะผ่านทุกขั้นตอน
ปรบมือดังๆให้ทีมรักสุดใจ
มีชื่อลงแข่งในโซนภาคกลางตะวันตกในปีนี้อย่างแน่นอน
ในวันที่มีชัยสู่หกหัวใจที่ห้าวหาญมีรอยยิ้มเป็นกำลังใจ
และทั้งหมดนี้ก็คือ สิบสาม ทีมแห่งศึกฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่นสอง
แฟนพันธุ์แท้และถึงไหนถึงกัน
และข่าวสารอัปเดตในโซนภาคกลางและตะวันตกในปี
ฟุตบอลสร้างคนสร้างฝันเชียร์ลูกเชียร์หลานมาเชียร์ทีมของเรา
สองพันสิบสี่ ที่ใกล้จะลงทำการแข่งขันเข้ามาทุกทีครับ แฟนคลับพันธุ์แท้และแฟนคลับหน้าใหม่ของทีมอัศวินดาบม้ากรุงธนบุรี
เชียร์ลูกเชียร์หลานมาเชียร์ทีมของเรา
เอฟซี ต้องไม่พลาดทุกนัดการแข่งขันของทีมตัวแทนของคนฝั่งธนกันนะครับ
บอลลีกลีกภูมิภาคดิวิชั่นสอง
สำหรับวันนี้ทีมงานทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน
พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจ
สวัสดีแฟนคลับพันธุ์แท้ทีมกรุงธนบุรี เอฟ
อุ้มชูฟุตบอลลีกไทย
ซีทุกคนครับ
สปิริตเกิดก่อที่ใจ มือจับมือสร้างมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่บอลลีกภูมิภาคไทยบันไดของคนมีฝันบอลลีกภูมิภาคไทยบันไดของคนมีฝัน